สวัสดีครับแซมนะครับ มาดูรถที่แซมเตรียมส่งมอบกันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นไททันแคปนะครับ มีคอกซิ่งนะครับ คอกไทเทเนียม คันนี้จะเป็นคอกแบบเสมอหลังคานะครับ คันที่แล้วของที่แซมปล่อยเนี่ยจะเป็นคอกสูงนะครับ เป็นสีดำเช่นกันนะครับ คันนี้แซมปล่อยวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันพรุ่งนี้นะครับกำลังดูในส่วนของการ เช็ดถูให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งภายนอกภายในนะครับ นี่คันนี้ดูความนิ่ง โอ้โห ดูเลยเนี่ยครับ น้องๆป้ายแดงกันเลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2022 นะครับแซมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 439,000 นะครับ คันนี้เลขไมล์5,000 นะครับ แล้วก็น้อง นี่น้องคนนี้น้องมือดีนะครับ น้องโบโบมือวางอันดับหนึ่งของที่นี่นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ นี่ นะครับคอกเครื่องเราเช็ดให้เรียบร้อยนี่ยางนะครับ ยางเราลงน้ำยาให้เรียบร้อยนะครับ นี่ นะครับ รถทุกคันของแซมนะครับ จะดูแลให้เป็นอย่างดีทุกคันนะครับทั้งในเรื่องของดูดฝุ่นแล้วก็ ความสะอาดของภายในนะครับ ให้เรียบร้อย นี่ครับ นี่ดูคงดูแคป โอ้โห นี่นะครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ดูด้านหน้านะครับ โอ้โห เงาครับเงาตาแตกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผม ลูกค้าพรุ่งนี้มารับรถ9โมง9นาทีนะครับ เลิกดีนะครับ วันอาทิตย์วันดี นะครับผม นี่นะครับ นี่รถแซมก็มีเยอะแยะเลยนะครับ สนใจคันไหนก็ทักหรือว่าโทรหาแซมได้นะครับ 086-354-3692 นะครับแซมอยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับสี่แยกคลองขุด นะครับผมย้ำเบอร์อีกครั้งครับ 086-354-3692 นะครับ แซมมีเบอร์เดียวโทรมาได้เลยนะครับ รถทุกคันของแซมที่นี่ครับแซมแถมรับประกันเครื่องแล้วก็เกียร์ให้อีก 1 ปีหรือว่า 20,000 กิโลเมตรให้ทุกคันเลยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ